ฉันขอขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกสิ่งที่เราเคยอยู่ด้วยกันมา ขอบคุณเธอที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข ขอบคุณเธอที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน ขอบคุณจากหัวใจ ทุกๆครั้งที่ฉันไม่มีใคร ฉันมองในกระจก ฉันมองเห็นเธอ ฉันเห็นแววตาคู่นั้น ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ วันนี้และตอนนี้ ฉันได้กลับมาอยู่กับเธอแล้ว ฉันได้กลับมาอยู่ข้างๆเธอแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ฉันนำความรักทั้งหมดมามอบให้กับเธอแล้ว ฉันขอโทษ ขอโทษที่ฉันไม่เคยดูแลเธอ ขอโทษที่ฉันละเลย ขอโทษที่ฉันเอาใจออกไปจากตัว ฉันรู้สึกขอโทษจริงๆ วันนี้ฉันกลับมาหาเธอแล้ว ฉันกลับมาอยู่เคียงข้าง ฉันกลับมาร่วมมือกับเธอ ฟันฝ่าทุกอุปสรรค เราจะก้าวไปพร้อมกัน เราจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรา ฉันจะดูแล ฉันจะใส่ใจ ฉันจะโอบกอดเธอทุกๆวัน ฉันรู้แล้วว่าชีวิตของฉันมีแค่เธอ มีแค่เธอคนเดียวจริงๆที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข เจ็บป่วย ไม่สบาย หรือมีความสุข มีความรัก แต่ฉันกลับไม่เคยมองดูเธอ เมื่อชีวิตฉันมีความสุข เมื่อชีวิตฉันพบเจอความรัก ฉันมักจะทอดทิ้งเธอ วันนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาหาเธอ กลับมาโอบกอดเธอ กลับมาทำตามความฝันทุกๆข้อของเธอ กลับมาดูแล กลับมาใส่ใจ กลับมาอยู่เคียงข้าง และฉันสัญญาว่าจากนี้ไป ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เคียงข้างเธอเสมอ เคียงข้างเหมือนที่เธอเคยเคียงข้างฉัน ฉันจะให้ใจของฉัน อยู่กับตัวของฉัน อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจกับตัวเอง และฉันจะเป็นคนดีขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าเธอจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ อย่างที่เคยเป็นมา และฉันก็รู้ว่าต่อจากนี้ เธอคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เธอคือผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน เราจะร่วมมือกันทำชีวิตของฉันให้ดี ฉันขอขอบคุณเธอ ขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณเธอจริงๆ ฉันรู้สึกขอบคุณ วันนี้ฉันจะกลับมาโอบกอดตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจตัวเองทุกอย่าง ฉันรักเธอ ฉันรักเธอเหลือเกิน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณจริงๆ วันนี้ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ว่าคนที่รักฉันที่สุดคือใคร ฉันกลับมาพร้อมกับความรักที่ยิ่งใหญ่ มามอบให้กับเธอ ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกสิ่งที่เราเคยอยู่ด้วยกันมา ขอบคุณเธอที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข ขอบคุณเธอที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน ขอบคุณจากหัวใจ ทุกๆครั้งที่ฉันไม่มีใคร ฉันมองในกระจก ฉันมองเห็นเธอ ฉันเห็นแววตาคู่นั้น ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ วันนี้และตอนนี้ ฉันได้กลับมาอยู่กับเธอแล้ว ฉันได้กลับมาอยู่ข้างๆเธอแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ฉันนำความรักทั้งหมดมามอบให้กับเธอแล้ว ฉันขอโทษ ขอโทษที่ฉันไม่เคยดูแลเธอ ขอโทษที่ฉันละเลย ขอโทษที่ฉันเอาใจออกไปจากตัว ฉันรู้สึกขอโทษจริงๆ วันนี้ฉันกลับมาหาเธอแล้ว ฉันกลับมาอยู่เคียงข้าง ฉันกลับมาร่วมมือกับเธอ ฟันฝ่าทุกอุปสรรค เราจะก้าวไปพร้อมกัน เราจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรา ฉันจะดูแล ฉันจะใส่ใจ ฉันจะโอบกอดเธอทุกๆวัน ฉันรู้แล้วว่าชีวิตของฉันมีแค่เธอ มีแค่เธอคนเดียวจริงๆที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข เจ็บป่วย ไม่สบาย หรือมีความสุข มีความรัก แต่ฉันกลับไม่เคยมองดูเธอ เมื่อชีวิตฉันมีความสุข เมื่อชีวิตฉันพบเจอความรัก ฉันมักจะทอดทิ้งเธอ วันนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาหาเธอ กลับมาโอบกอดเธอ กลับมาทำตามความฝันทุกๆข้อของเธอ กลับมาดูแล กลับมาใส่ใจ กลับมาอยู่เคียงข้าง และฉันสัญญาว่าจากนี้ไป ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เคียงข้างเธอเสมอ เคียงข้างเหมือนที่เธอเคยเคียงข้างฉัน ฉันจะให้ใจของฉัน อยู่กับตัวของฉัน อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจกับตัวเอง และฉันจะเป็นคนดีขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าเธอจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ อย่างที่เคยเป็นมา และฉันก็รู้ว่าต่อจากนี้ เธอคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เธอคือผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน เราจะร่วมมือกันทำชีวิตของฉันให้ดี ฉันขอขอบคุณเธอ ขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณเธอจริงๆ ฉันรู้สึกขอบคุณ วันนี้ฉันจะกลับมาโอบกอดตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจตัวเองทุกอย่าง ฉันรักเธอ ฉันรักเธอเหลือเกิน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณจริงๆ วันนี้ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ว่าคนที่รักฉันที่สุดคือใคร ฉันกลับมาพร้อมกับความรักที่ยิ่งใหญ่ มามอบให้กับเธอ ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกสิ่งที่เราเคยอยู่ด้วยกันมา ขอบคุณเธอที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข ขอบคุณเธอที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน ขอบคุณจากหัวใจ ทุกๆครั้งที่ฉันไม่มีใคร ฉันมองในกระจก ฉันมองเห็นเธอ ฉันเห็นแววตาคู่นั้น ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ วันนี้และตอนนี้ ฉันได้กลับมาอยู่กับเธอแล้ว ฉันได้กลับมาอยู่ข้างๆเธอแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ฉันนำความรักทั้งหมดมามอบให้กับเธอแล้ว ฉันขอโทษ ขอโทษที่ฉันไม่เคยดูแลเธอ ขอโทษที่ฉันละเลย ขอโทษที่ฉันเอาใจออกไปจากตัว ฉันรู้สึกขอโทษจริงๆ วันนี้ฉันกลับมาหาเธอแล้ว ฉันกลับมาอยู่เคียงข้าง ฉันกลับมาร่วมมือกับเธอ ฟันฝ่าทุกอุปสรรค เราจะก้าวไปพร้อมกัน เราจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรา ฉันจะดูแล ฉันจะใส่ใจ ฉันจะโอบกอดเธอทุกๆวัน ฉันรู้แล้วว่าชีวิตของฉันมีแค่เธอ มีแค่เธอคนเดียวจริงๆที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข เจ็บป่วย ไม่สบาย หรือมีความสุข มีความรัก แต่ฉันกลับไม่เคยมองดูเธอ เมื่อชีวิตฉันมีความสุข เมื่อชีวิตฉันพบเจอความรัก ฉันมักจะทอดทิ้งเธอ วันนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาหาเธอ กลับมาโอบกอดเธอ กลับมาทำตามความฝันทุกๆข้อของเธอ กลับมาดูแล กลับมาใส่ใจ กลับมาอยู่เคียงข้าง และฉันสัญญาว่าจากนี้ไป ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เคียงข้างเธอเสมอ เคียงข้างเหมือนที่เธอเคยเคียงข้างฉัน ฉันจะให้ใจของฉัน อยู่กับตัวของฉัน อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจกับตัวเอง และฉันจะเป็นคนดีขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าเธอจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ อย่างที่เคยเป็นมา และฉันก็รู้ ว่าต่อจากนี้ เธอคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เธอคือผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน เราจะร่วมมือกัน ทำชีวิตของฉันให้ดี ฉันขอขอบคุณเธอ ขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณเธอจริงๆ ฉันรู้สึกขอบคุณ วันนี้ฉันจะกลับมาโอบกอดตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจตัวเองทุกอย่าง ฉันรักเธอ ฉันรักเธอเหลือเกิน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณจริงๆ วันนี้ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ว่าคนที่รักฉันที่สุดคือใคร ฉันกลับมาพร้อมกับความรักที่ยิ่งใหญ่ มามอบให้กับเธอ ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกสิ่งที่เราเคยอยู่ด้วยกันมา ขอบคุณเธอที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข ขอบคุณเธอที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน ขอบคุณจากหัวใจ ทุกๆครั้งที่ฉันไม่มีใคร ฉันมองในกระจก ฉันมองเห็นเธอ ฉันเห็นแววตาคู่นั้น ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ วันนี้และตอนนี้ ฉันได้กลับมาอยู่กับเธอแล้ว ฉันได้กลับมาอยู่ข้างๆเธอแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ฉันนำความรักทั้งหมดมามอบให้กับเธอแล้ว ฉันขอโทษ ขอโทษที่ฉันไม่เคยดูแลเธอ ขอโทษที่ฉันละเลย ขอโทษที่ฉันเอาใจออกไปจากตัว ฉันรู้สึกขอโทษจริงๆ วันนี้ฉันกลับมาหาเธอแล้ว ฉันกลับมาอยู่เคียงข้าง ฉันกลับมาร่วมมือกับเธอ ฟันฝ่าทุกอุปสรรค เราจะก้าวไปพร้อมกัน เราจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรา ฉันจะดูแล ฉันจะใส่ใจ ฉันจะโอบกอดเธอทุกๆวัน ฉันรู้แล้วว่าชีวิตของฉันมีแค่เธอ มีแค่เธอคนเดียวจริงๆที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข เจ็บป่วย ไม่สบาย หรือมีความสุข มีความรัก แต่ฉันกลับไม่เคยมองดูเธอ เมื่อชีวิตฉันมีความสุข เมื่อชีวิตฉันพบเจอความรัก ฉันมักจะทอดทิ้งเธอ วันนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาหาเธอ กลับมาโอบกอดเธอ กลับมาทำตามความฝันทุกๆข้อของเธอ กลับมาดูแล กลับมาใส่ใจ กลับมาอยู่เคียงข้าง และฉันสัญญาว่าจากนี้ไป ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เคียงข้างเธอเสมอ เคียงข้างเหมือนที่เธอเคยเคียงข้างฉัน ฉันจะให้ใจของฉัน อยู่กับตัวของฉัน อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจกับตัวเอง และฉันจะเป็นคนดีขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าเธอจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ อย่างที่เคยเป็นมา และฉันก็รู้ว่าต่อจากนี้ เธอคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เธอคือผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน เราจะร่วมมือกันทำชีวิตของฉันให้ดี ฉันขอขอบคุณเธอ ขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณเธอจริงๆ ฉันรู้สึกขอบคุณ วันนี้ฉันจะกลับมาโอบกอดตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจตัวเองทุกอย่าง ฉันรักเธอ ฉันรักเธอเหลือเกิน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณจริงๆ วันนี้ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ว่าคนที่รักฉันที่สุดคือใคร ฉันกลับมาพร้อมกับความรักที่ยิ่งใหญ่ มามอบให้กับเธอ ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกสิ่งที่เราเคยอยู่ด้วยกันมา ขอบคุณเธอที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข ขอบคุณเธอที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน ขอบคุณจากหัวใจ ทุกๆครั้งที่ฉันไม่มีใคร ฉันมองในกระจก ฉันมองเห็นเธอ ฉันเห็นแววตาคู่นั้น ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ วันนี้และตอนนี้ ฉันได้กลับมาอยู่กับเธอแล้ว ฉันได้กลับมาอยู่ข้างๆเธอแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ฉันนำความรักทั้งหมดมามอบให้กับเธอแล้ว ฉันขอโทษ ขอโทษที่ฉันไม่เคยดูแลเธอ ขอโทษที่ฉันละเลย ขอโทษที่ฉันเอาใจออกไปจากตัว ฉันรู้สึกขอโทษจริงๆ วันนี้ฉันกลับมาหาเธอแล้ว ฉันกลับมาอยู่เคียงข้าง ฉันกลับมาร่วมมือกับเธอ ฟันฝ่าทุกอุปสรรค เราจะก้าวไปพร้อมกัน เราจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรา ฉันจะดูแล ฉันจะใส่ใจ ฉันจะโอบกอดเธอทุกๆวัน ฉันรู้แล้วว่าชีวิตของฉันมีแค่เธอ มีแค่เธอคนเดียวจริงๆที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข เจ็บป่วย ไม่สบาย หรือมีความสุข มีความรัก แต่ฉันกลับไม่เคยมองดูเธอ เมื่อชีวิตฉันมีความสุข เมื่อชีวิตฉันพบเจอความรัก ฉันมักจะทอดทิ้งเธอ วันนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาหาเธอ กลับมาโอบกอดเธอ กลับมาทำตามความฝันทุกๆข้อของเธอ กลับมาดูแล กลับมาใส่ใจ กลับมาอยู่เคียงข้าง และฉันสัญญาว่าจากนี้ไป ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เคียงข้างเธอเสมอ เคียงข้างเหมือนที่เธอเคยเคียงข้างฉัน ฉันจะให้ใจของฉัน อยู่กับตัวของฉัน อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจกับตัวเอง และฉันจะเป็นคนดีขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าเธอจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ อย่างที่เคยเป็นมา และฉันก็รู้ว่าต่อจากนี้ เธอคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เธอคือผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน เราจะร่วมมือกันทำชีวิตของฉันให้ดี ฉันขอขอบคุณเธอ ขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณเธอจริงๆ ฉันรู้สึกขอบคุณ วันนี้ฉันจะกลับมาโอบกอดตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจตัวเองทุกอย่าง ฉันรักเธอ ฉันรักเธอเหลือเกิน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณจริงๆ วันนี้ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ว่าคนที่รักฉันที่สุดคือใคร ฉันกลับมาพร้อมกับความรักที่ยิ่งใหญ่ มามอบให้กับเธอ ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ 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 ฉันขอขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกอย่าง ขอบคุณทุกสิ่งที่เราเคยอยู่ด้วยกันมา ขอบคุณเธอที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข ขอบคุณเธอที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน ขอบคุณจากหัวใจ ทุกๆครั้งที่ฉันไม่มีใคร ฉันมองในกระจก ฉันมองเห็นเธอ ฉันเห็นแววตาคู่นั้น ฉันรู้สึกขอบคุณจริงๆ วันนี้และตอนนี้ ฉันได้กลับมาอยู่กับเธอแล้ว ฉันได้กลับมาอยู่ข้างๆเธอแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ฉันนำความรักทั้งหมดมามอบให้กับเธอแล้ว ฉันขอโทษ ขอโทษที่ฉันไม่เคยดูแลเธอ ขอโทษที่ฉันละเลย ขอโทษที่ฉันเอาใจออกไปจากตัว ฉันรู้สึกขอโทษจริงๆ วันนี้ฉันกลับมาหาเธอแล้ว ฉันกลับมาอยู่เคียงข้าง ฉันกลับมาร่วมมือกับเธอ ฟันฝ่าทุกอุปสรรค เราจะก้าวไปพร้อมกัน เราจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเรา ฉันจะดูแล ฉันจะใส่ใจ ฉันจะโอบกอดเธอทุกๆวัน ฉันรู้แล้วว่าชีวิตของฉันมีแค่เธอ มีแค่เธอคนเดียวจริงๆที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ทั้งยามทุกข์ ยามสุข เจ็บป่วย ไม่สบาย หรือมีความสุข มีความรัก แต่ฉันกลับไม่เคยมองดูเธอ เมื่อชีวิตฉันมีความสุข เมื่อชีวิตฉันพบเจอความรัก ฉันมักจะทอดทิ้งเธอ วันนี้ฉันกลับมาแล้ว ฉันกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาหาเธอ กลับมาโอบกอดเธอ กลับมาทำตามความฝันทุกๆข้อของเธอ กลับมาดูแล กลับมาใส่ใจ กลับมาอยู่เคียงข้าง และฉันสัญญาว่าจากนี้ไป ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ เคียงข้างเธอเสมอ เคียงข้างเหมือนที่เธอเคยเคียงข้างฉัน ฉันจะให้ใจของฉัน อยู่กับตัวของฉัน อยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจกับตัวเอง และฉันจะเป็นคนดีขึ้น เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเชื่อมั่นว่าเธอจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ อย่างที่เคยเป็นมา และฉันก็รู้ว่าต่อจากนี้ เธอคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เธอคือผู้เปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน เราจะร่วมมือกันทำชีวิตของฉันให้ดี ฉันขอขอบคุณเธอ ขอบคุณที่เธออยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณเธอจริงๆ ฉันรู้สึกขอบคุณ วันนี้ฉันจะกลับมาโอบกอดตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ใส่ใจตัวเองทุกอย่าง ฉันรักเธอ ฉันรักเธอเหลือเกิน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอ ขอบคุณจริงๆ วันนี้ฉันรู้แล้ว ฉันเข้าใจแล้ว ว่าคนที่รักฉันที่สุดคือใคร ฉันกลับมาพร้อมกับความรักที่ยิ่งใหญ่ มามอบให้กับเธอ ขอบคุณนะที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ